Zermatt เป็นเมืองทางใต้ของสวิตเซอร์แลนด์ อยู่วาแรนเคนตัน ดังเรื่องของการสกี การปีนเขา และการ hiking มีความสูงประมาณ 1,600 เมตร และมีเทือกเขาสำคัญ คือเทือกเขาที่มีรูปร่างเหมือนพีระมิดที่ชื่อว่าแมทเทอร์ฮอร์น เพราะฉะนั้นใครที่จะมาเที่ยวแมทเทอร์ฮอร์นก็ต้องมาเยี่ยมเมือง Zermatt แห่งนี้ และถนนสำคัญคือแบนฮอฟสตราทก็เป็นถนนที่อยู่กลางเมือง ที่จะมีร้านบูติกให้เราช้อปปิ้ง มีการขายเสื้อผ้าสกีและมีวิวที่สวยงามมากๆ เรามาเที่ยว Zermatt กันในวันนี้กันนะคะ ในการเดินทางมา Zermatt ครั้งนี้หมอก็มาขึ้น รถไฟจากเมืองอาร์โดแมทซึ่งเมืองอาร์โดแมทก็สวยมาก และที่เมืองอาร์โดแมทเนี่ยก็มีขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการเดินป่า อุปกรณ์สกีมากมาย ริมสองฝั่งของถนนนะฮะ พอขึ้นรถไฟก็ใช้เวลาไม่นานมากไม่ถึง2ชั่วโมง ก็มาถึงที่สถานีรถไฟกลางเมืองเลย แล้วเราก็เดินไปที่ที่พัก ซึ่งที่พักอยู่ไม่ไกล ข้างบนที่เนี่ยเป็นแบบ carbon free ไม่มีรถ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าอากาศสดบริสุทธิ์เหลือเกินเมือง Zermatt นี่นะคะ บ้านที่พักเป็นลักษณะของ Swiss lodge ก็คือบ้านไม้ เล็กๆแบบของสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งแบบก็จะเป็นแบบทั่วๆไป แต่ก็เป็นโรงแรมที่มีอุปกรณ์ภายในโรงแรมนั้นทันสมัย เรามาถึงที่นี่ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ค่ะ หลังจากที่เอากระเป๋าไปเก็บก็มาเดินชมเมือง เดินไกลเลยไปจนถึงตำแหน่งที่เป็นจุดที่มองเห็นแมทเทอร์ฮอลล์ ในระหว่างที่เราเดินก็จะผ่านร้านรวง ร้านช้อปปิ้ง ตอนนี้หมอก็เดินหาไอ้ ตัวไม้ pole ที่ใช้ช่วยในการ trekking อยู่ แต่ปรากฏว่าร้านก็ใกล้ปิดแล้ว วันนี้เราพักที่ชาเล่1คืน แล้ววันรุ่งขึ้นเราตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะนั่งรถเมล์แล้วก็ไปต่อกระเช้าขึ้นไปยอดเขาคลายเมทัลฮอร์นซึ่งเป็นยอดที่มีความสูง 3,880 เมตร อากาศจะหนาวขึ้นมากแล้วก็มีหิมะด้วยค่ะ เราก็ไปเล่นหิมะกัน แล้วก็ไปดูถ้ำน้ำแข็งที่อยู่บนนั้น ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งวัน ความหนาวข้างบนนี้กับอากาศที่บางเบาก็ทำให้ เหนื่อยกันพอสมควรทีเดียว เวลาเดินก็ต้องเดินช้าลง แล้วก็พยายามค่อยๆปรับอุณหภูมิ แต่เมื่อลงมาก็สบายเนื้อสบายตัวอากาศอุ่นขึ้นค่ะ แล้วก็เตรียมขึ้นรถไฟกลับไปออกนอกจาก Zermatt ประสบการณ์ครั้งนี้เป็นการขึ้นรถไฟสายกราเซียเอ็กซ์เพรสขึ้นมาจากเมืองอัลโดแมทนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่ Zermatt 1คืน เดินในเมืองดู แมทเทอร์ฮอร์นแล้วก็ขึ้นไปยังคลายแมทเทอร์ฮอร์นซึ่งเป็นเขาลูกสูงขึ้นไปนะก็ได้พบกับ อากาศเย็นแล้วก็หิมะ แล้วก็ บ้านเมืองผู้คนรวมทั้งอาหารที่เป็นอาหารท้องถิ่นของที่นี่นะคะก็ได้รับความสบายใจกับเมืองที่ รถน้อยมากนะ ก็อยากจะ คราวหน้าก็จะพาไปเที่ยวชมเมืองที่ชื่อร้อยกบาทที่เป็น เมืองอาบน้ำแร่ ซึ่งหมอเดินทางจาก Zermatt ขึ้นรถไฟ แล้วก็มาต่อรถไปร้อยกบาท นั่นเองนะคะ เราก็มาติดตามชมกันใน EP หน้า ส่วนวันนี้หมอขอลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ